วันนี้จะมากินกุ้ง
วันนี้จะมากินกุ้ง
ใช่
บูมหิวกุ้งเหรอ
ใช่ อยากกินมากเลย
ใช่ไหมเอาละครับคุณผู้ชมครับ
อืม
วันนี้ครับเราจะมากินกุ้งเผากันนะครับโดยที่ผมพูดกับบูมมานานละหลายวันนะครับว่าเฮ้ยเชี่ยเราลองกินกุ้งเผากันไหม
เออ
ใช่ไหมสุดท้ายเราก็ได้มานะครับอันนี้คือกุ้งเป็นๆเลยนะครับจากจากบ่อนี่คือสดมาก
ใช่ อืม คือ คือตอนแรกมันก็มีชีวิตนั่นแหละ
แต่ตอนนี้คือ
เออไป ไปเข้าช่องฟรีซมันก็เลยตายแล้ว
อ๋ออะไรครับวันนี้เราอยู่กับกุ้งแม่น้ำนะฮะ
ใช่
พร้อมกับนักชิม มามาทีไรนี่คือมีงานทุกที
<laughs> มึงสังเกตไหมช่วงนี้อากาศร้อนมากเลย
ช่วงนี้อากาศร้อน
ใช่แต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่ร้อนกว่า
ทำไมอ่ะ อะไรวะ
ร้อนเงินไง
อ๋อร้อนกว่าอากาศคือมึงร้อนเงินเอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมครับ
ครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเรานะครับกับรายการ SkizzTV รายการที่คนหน้าตาไม่ดีก็ดูได้นะครับคอนเทนต์วันนี้นะครับเราอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับใช่ไหมก็คือเราจะมาทำอาหารให้คนดูอีกแก
ใช่
ไม่รู้เป็นคนดูเป็นโรคอะไรชอบกินชอบดูพวกเรากินอาหารนะ
อืม
แบบชอบดูการทำครัวอะไรอย่างนี้เอาล่ะวันนี้คือกุ้งแม่น้ำครับคุณผู้ชมดูกล้ามครับอันนี้เป็นกุ้งตัวผู้นะฮะ
กุ้งกล้ามกราม
กุ้งกล้ามกำ
อืม
นะเห็นไหมอันนี้เป็นกุ้งสดจากบ่อเกษตรกรเลยนะครับเราไม่ได้สั่งผ่านพ่อค้าตัวกลาง
ไม่ไม่
เราสั่งจากบ่อเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ร้านอาหารปิดพวกร้านพวกกุ้งเผาอะไรพวกนี้
หมูหมูกระทะ
ขายไม่ออกนะครับพวกอาหารซีฟู้ดขายไม่ออก
ไม่ได้ ใช่ ร้อนเงินกันหมด
เกษตรกรเดือดร้อนมากร้อนเงินนะฮะร้อนเงิน <laughs> วนกลับมาเรื่องร้อนเงินเลยครับเราก็เลยสั่งมานะครับตอนนี้กุ้งราคาตกมาก เอ่อสิบตัวกิโลนะครับหนึ่งกิโลอยู่ประมาณสองร้อยปลายๆนะครับปกตินี่ขายกิโลหนึ่งโอ้โหสี่ห้าร้อยนี่ก็เลยสั่งมาจัดมาสี่กิโลเลยนะครับช่วยเกษตรกรกันไป
อืม
อ่าวันนี้ไปเราจะไปทำกุ้งเผากันเลยไหม
เริ่มต้นต้องก่อไฟก่อน
ก่อก่ออะไรนะ
ก่อไฟ
ก่อควาย
อืม
อะไรคือก่อควายวะ
ก่อไฟไงก่อไฟ
อ๋อ
เออ
ควายนี่คือภาษาอะไรอ่ะ
ทองแดง
รอคอทองแดงนะวันนี้บูมจะมาโซโล่ทำน้ำจิ้มเองด้วย
วันนี้ตำเองเลย
น้ำจิ้มซีฟู้ดเลยไหม
ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ดใส่รากผักชี
นี่ ใส่รากผักชีต้องอธิบายด้วย
อืม อ่านี่มีลูกนาว
ลูกมะนาวใช่ไหมลูกนาว <laughs> หัวเทียม
นี่ก็มีหัวเทียม ผักชี
มีผักชีด้วยนะครับ
อ่านี่มีผักชีนี่นี่เราใช้รากมันแต่ว่าผักชีนี่เดี๋ยวค่อยเอาไปแต่งหน้ามันเราใช้รากมันตำนี่
ทำไมต้องใช้รากครับ
หอมมันจะหอมมันจะมันจะเป็นคนละกลิ่นกันเลยถ้าไม่ใส่กับใส่อ่ะ
ที่รากใช่ไหม โอ
โอ้คนละเรื่องกันเลยนี่มีผักชีแล้วก็มีพริก
้ มีพริก
ก็มีน้ำปลา
มีน้ำปลา มีอะไรอีก
มีน้ำตาล
มีน้ำตาล
แล้วก็เกลืออีสานอยู่ไหน
มีเกลือด้วยเหรอ
เกลืออีสานอยู่ไหนแล้วผงชูรสอะไร
อ๋อเกลือ
อยู่ไหนแล้ว
อ๋อเกลืออีสานคือผงชูรส เอาละครับก่อนที่เราจะกินกุ้งเนี่ยเราก็ต้องจุดไฟก่อนใช่ไหมบูม
ใช่ก่อไฟ
มีพี่เจตมาด้วยนะครับมันเป็นนักชิมไหมเหรอมึงอะ
ให้กูมาจุดไฟ
อ๋อมึงมาจุดไฟ
นี่
<laughs> จุดไฟบ้าน <laughs> เอาไปเช็ครถถัง ไอ้พี่มึงอย่ามึงอย่าสมเพศพี่ชายกูเลยวะ ไอ้มึงจะโง่ทั้งพี่ทั้งน้องไม่ได้เลย เอาเรามาสาธิตวิธีการจุดไฟแบบเร็วใช่ไหม
อืมใช่
อ่าอยู่ที่การจุดไฟแบบเร็วคือการใช้กระดาษทิชชู่
ใช่แล้วก็น้ำมันพืช
ชุบกับน้ำมันพืช
แค่นั้นแหละ
เอาดีๆใครจะเป็นลูกเสือนะครับใครจะไปเข้าค่ายลูกเสือจำไว้นะครับกระดาษชุบน้ำมันแล้วก็จุดไฟนะครับมันจะทำให้
ไฟมันอยู่นาน
อ่าไฟมันจะอยู่นานนะครับ วันนี้ครับสปอนเซอร์ของช่องเราเข้ามาอีกแล้วนะครับกับมือถือหัวเว่ย พี สี่สิบ นะเห็นไหมมีคำว่า P เห็นไหม
เออ
พี สี่สิบเอ
พีสี่ศูนย์
อนี่เป็นตัวโปรนี่เป็นตัวท็อปเลยนะเนี่ย
จริงป่ะ
เออ
ตัวท็อปเลยเหรอ
ใช่กล้องไลกานะครับอันนี้เป็นกล้องที่ชัดที่สุดในโลกนะครับในหมวดของมือถือนะครับอ่าห้าสิบล้านพิกเซลนะพี่ลองซูมดูดิ
อืม
ความซูมอ่าซูมนี้ได้ถึงสามสิบเท่าเลยนะ
สามสิบเท่า
ใช่ เห็นป่ะมึงซูมไปเห็นอะไรโอ้แล้วชัดเลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้ชัดด้วย
โอ้ซูมมาแล้วชัดอีก จีซ่เห็นป่ะเห็นป่ะโอ้ เป็นนักกินก็มีสปอนเซอร์นะมึงอ่ะหน้าด้านจริงๆ <laughs> มึงดูเพื่อนดูว่าเราปากยิ้มหายนะเช็ดเหงื่อแล้ว
เพื่อนแม่งก่อไฟอย่างลำบากเลย
ไอ้เหี้ยได้มั่งมากินมีสปอนเซอร์เข้าตัวมันด้วยกูเชื่อมึงเลยว่า นี่มันเน็ตไอดอลจริงๆตอนนี้ไฟติดเรียบร้อยแล้วครับเรียกได้ว่า ร้อนแล้วอุพร้อมที่จะเอากุ้งลงไปย่างแล้ว พูดปั๊บมันเอาลงไปเลย <laughs> คุณผู้ชมดูมันกุ้งครับ มันจุ้งใช่ไหมภาษาอินเทอร์เน็ตเขาจะเรียกว่าจุ้งอยากกินจุ้ง มันนี่กำลังปุดๆอยู่ตรงหัวกุ้งตัวนั้นสิมันต้องเป็นกุ้งที่อร่อยแน่นอน <laughs> นี่นี่เป็นการใส่ชีส เอ้ย อืม เอ๊ะทำไมวันนี้เมนูมันดูน่ากินกว่าทุกวันวะ
น้องน่ากินเอาเป็นกุ้งอะจิม
ใช่ไหมเพราะมันเป็นกุ้งใช่ไหม
ลองเป็นไก่ดูดิ
<laughs> เราไอ้ไก่เอาเราไอ้ไก่ปิ้งนี่ ลดราคาเลยใช่ไหม
เอาไปไก่ไอพีไม่มา
อ๋อ อ๋อพี่บอกไก่เอากูไม่มาใช่ไหม อย่านักชิมจริงๆเลยเบสิกง่ายๆที่สุดเวลากินกุ้งย่างใช่ไหมบูม
อืม
คือการตัดกุ้งให้ดูสวย
ตัดกุ้งใช่เพื่อเอาไว้ราดร้อยชีส
อ่า เพื่อเอาไว้โรยชีสใช่ไหมหรือว่าเอาไว้ทำพวกตามร้านอาหาร
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ใช่ไหมอ่ะวิธีการตัดกุ้งนะครับ หนึ่งเลยกรรไกร
อืมอ่าตัดกุ้งขากุ้งก่อนนะ
เราตัดงี้เลยใช่ไหม
ตัดงี้เลยนี่ตัดอย่างนี้เลย
ตรงๆเลย ปึ๊บ
นี่แล้วก็ตัดขาเล็กมัน
อ่าตัดขาเล็กแบะออกมา
ตัดขาเล็กมัน นี่ก็เอาเงี้ยงออก
สุดท้ายคือตรงก้นนะครับอันนี้คือที่ผมบอกไปตอนแรกปกติเนี่ยเราจะไม่เห็นเลยนะฮะอ่ามันจะอยู่ตรงนี้นะครับโอ้โห
ใช่ไม่ได้อยู่อย่างนี้
กุ้งคมมากนะครับกุ้งทิ่มนี่น่าจะปวดเลยนะเนี่ย
คมนะ อ่าตัดออกไป
เพี้ยอ่าทีนี้กุ้งก็จะสวยละ
อืม ใช่ทีนี้ก็ตัดตรงนี้ก่อน
ตัดกลางใช่ไหม
ชึบ
จึ๊บ
แล้วก็สอดกรรไกรเข้าไปในตัวมัน
อันนี้วิธีที่คิดค้นเองเลย
อืม นี่สอดกรรไกรเข้าไปในตัวมันนะปึ๊บนี่
ออกมันสอดเป็นรูไปได้ใช่ไหมเสียบก้นอ่า
ใช่เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้เห็นนะ
อ่า
นี่เราก็ตัดไป จึ๊บ
อ๋อเผื่อแบบเป็นผู้ชายใช่ไหมเอาไปตัดให้แฟนใช่ไหม
ใช่ อ่า
เออเหมือนจีบกันใหม่ๆไงนึบโอ้โห
อืม
อ๋อเห็นอย่างนี้เหรอ
โอ
ใช่
้
กูเข้าใจมาตลอดมันเป็นชีสนะเนี่ย
เอาเหรอนึกว่าเนยใช่ไหมนึกว่าทาเนยอ่า
เออ เออนึกว่าเนยนึกว่าทานเนย
เนี่ยแค่นี้แหละ
นึกว่าทาเนย
อ๋อมันอยู่อย่างนี้เลยเหรอ
อืมแค่นี้แหละ
โอ้นี่มันกุ้งมันอยู่งี้เองนี่หว่า
เราไม่ได้เราไม่ได้ไปทำตามร้านมันก็เลยไม่สวยมากแต่เรา
อ๋อแล้วร้านนี้เขาจะตัดเขาทำทุกวัน
เขาเขาเขาทำเก่งเขาทำ
อ่าเขาทำทุกวันพวกนั้นนะครับ มันเซลฟรีเหรอ อ๋อ
กูรำคาญกูจี้อะไร
<laughs> ผมได้มาช่วยงาน อืม นักชิม มีหน้าที่แค่นี้เหรอ มาแค่เนี้ย
นี่ไง มึงก็หยิบเป็นจานสิกูเรียงจานเอาไว้เออ
เอ อ อ่าก็หยิบเป็นจานขึ้นมาอ่า
มาเออนั่นแหละเออนั่นแหละหันไปทางกล้องสวย
อ่าเซลเซลฟี่ยังไงเท่กล้องหน้ามันสองกล้องเลยนะรู้เปล่า
ๆจริงป่ะ
ใช่กล้องหน้าก็เทพเนาะอืมทำหน้ากระแดะดีจริงๆแล้วหน้าตบ
เลย
ไอตัวข้างหลังมากินแล้ว หรือทำหน้าเลย <laughs> ทำหน้าไงให้อร่อย
ให้ให้คนทำเขากินก่อน
อ๋อให้คนทำกินก่อนนะ
เดี๋ยวโดน
นี่
ว้าว อันนี้คือไม่ได้ใส่น้ำจิ้มนะ
อร่อยป่ะ
อร่อยใช่ไหม
โอ้ยโคตรอร่อยเลย
เฮ้ยมึงมึงทำหน้าขนาดนั้น
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เนี่ย
เออนั่นแหละล้อล้อเนื้อมันไปล้อเนื้อมันไปเออนั่นแหละจุ่มืจุ่มจุ่มจุ่มเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลยนักชิมเอาเลย
อ ม อืม อะไรพี่ อ
อร่อยนะ
ื ม
โอ้อร่อยไม่น่าเชื่อ
จริงว่ะ
อร่อยจริง
อร่อยไม่น่าเชื่อเลยวะ
อร่อยอร่อยมากเลย
ทำไมวะคือมันสดมันสดแล้วมันต่างกันอย่างนั้นเลยเหรอ
อืม อืม
เฮ้ยแต่ว่ายังไม่ได้ทำน้ำจิ้มเลยเนี่ยวันนี้ยังไม่ทำน้ำจิ้มเลยเฮ้ย
เอา อาจารย์อาจารย์บูม
ต้องใช้ด้วยต้องใช้ด้วยเหรอ
เออ เอาไม่ต้องใช้เหรอ
ล้างแน่
เฮ้ยเตรียมอุปกรณ์มาแล้วมาทำหน่อยพี่ซูมกุ้งนี่พี่
สูมกุนโอ้โหมึงดูดิ
โอ้
ดูดิ
ใช่ นี่อะไรอ่ะนี่นี่ยี่ห้ออะไรเนาะ
หัวเว่ยวีสี่สิบไง
หัวอะไร
อืมอืมอัดอัดไม่เลิกเลยนี่อัดไม่เลิกเลย
อืม
ไม่เลิกเลยอ่ะ
นี่คือติดใจเลยคือสปอนเซอร์เข้าปั๊บ
ติดเลยอ่ะ ติดทันทีเลยติดเลยอ่ะ
ติดเลยใช่ไหมติดลมเลยดูเชฟเลยเหงื่อออกเหงื่อออกหน้าอกเลยเห็นไหมเหงื่อออกแค่หน้าอกเลยเห็นไหม
ตั้งไฟทำทั้งกุ้ง ไอ้เรามาทำน้ำจิ้มแล้ว
บูมบอกกูเครียดแล้ว
ไอ้โมบอกกูทำทุกอย่างเลยพวกเคียนี่เป็น steal หมดเลย เราจะทำน้ำจิ้มอาราโบมสาธิตวิธีการทำน้ำจิ้มแบบซีฟู้ดให้ดูหน่อยแบบบ้านๆ
ขั้นแรกก็ใส่ใส่พริกเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แล้วแต่ความผิด
แล้วแต่ความชอบเอา
แล้วแต่ความชอบ
เอาผงพริก
โอ้
ให้มันออกมาหยาบๆเงี้ย
โห พริกต้องโสโครกโสโครกงี้ใช่ไหม
ให้ออกมาหยาบๆเงี้ยนะ
ได้เลยครับ
ทีนี้เราใส่กระเทียม
ทำไมเราไม่ใส่ทีเดียวแล้วตำเลยวะ
ฮะ มันก็กระเด็นดิ
เออ อ๋อ
มันก็ค่อยๆใส่ทีละอย่างดิเออนี่เราใส่นี่ลงไป
นี่คือ
รากผักชี
รากผักชีไม่ต้องซอยแล้วใช่ไหมแค่นี้พอ
ไม่ต้องซอยแล้วใส่แค่นี้เลย
อือฮึ
อ่ะหักรากนิดนึงอ่ะนี่แค่นี้
อ่าฮะ
ใส่ลงไปแล้วก็ทีนี้เติมน้ำตาลลงไปมันไม่น้ำจิ้มมันไม่หวานอยู่แล้วนี่ใส่ไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ
อ่าครึ่งช้อนโต๊ะ
ครึ่งช้อนโต๊ะใส่ไป
จริงๆคือบูมแนะนำเป็นน้ำตาลปี๊บใช่ไหม
ใช่
น้ำตาลปี๊บมันจะเหลวๆข้นๆ
มันจะหอมด้วยโอ้
อื ม
อะไรลูก
เอาชิบหายแล้ว
อ่ะแล้วก็ใส่ผงชูรส
ทีนี้ ผงชูรสอีกนิดนึงเพื่อเพิ่มความนัวใช่ไหมบูม
นิดหนึ่ง
เกลือประเทศไทย
นิดหนึ่งพอนิดหนึ่ง
ผงชูรส แล้วน้ำปลามะนาวอ่ะ
เดี๋ยวค่อยใส่ทำก่อน อ่ะทีนี้
ทีนี้คือ
บีบน้ำมะนาว
มะนาวนี่ต้องใส่เยอะไหมครับ
ก็น้ำจิ้มซีฟู้ดมันก็ต้องมีเปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวๆใช่ไหมต้องเปรี้ยว
แล้วก็ใส่ลงไป โว้ย ปี๊ด
แล้วนี่คือมีหน้าที่ถ่ายอย่างเดียว
อ๋อเก็บภาพไงเก็บภาพ
โอ้
อืม
วันนี้อารมณ์ดีนะมากิน
อารมณ์ดีมากเลยมากินแล้วก็จะไปละ
มากิน แล้วก็จะไปแล้วเหรอ
อืม
กลับสักสี่ทุ่มไหมล่ะอยากลองดูว่า
เฮ้ยไม่ร้อง
บอกว่าบอกตำรวจไงผมที่ซีด เอาละ และนี่ก็คือ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้โหมันดูนัวมากเลยอะ
ใช่
ให้ตายเหอะ
อืมของมันสดไง
อืม ชิ้นใหญ่ๆกินเพื่อสุขภาพที่ยั่งยืน
อืม
เป็นไง
อร่อย
อร่อยเลยนะ อันนี้ทำอะไรอ่ะ อี ทำอะไรอ่ะ
เล่นเกม
เราติดเกมเหรอ
ใช่
อันนี้รอ <laughs> นี่รอเขาย่างเสร็จอย่างเดียวเหรอ
ใช่ เป็นนักชิมไง
เล่นเกมอะไรอ่ะเล่นเกมภาพสวยเฮ้ยทำไมมันเกมมันภาพมันสวยยังวะ
ใช่สวยมากเลย
เฮ้ยโอ้โห
โอ้
ลื่นนะเนี่ย
โหดร้ายมากเลย
เฮ้ยปกติไอเกมนี้เขาเล่นบนคอมเลยนะใช่
เหรอ เออโทรศัพท์เครื่องเก่าเล่นก็โอ้โหตังแหลกอ่ะใช่
Jesus อันนี้คือ ซี พี ยู ของเอ่อมือถือหัวเว่ยตัวนี้นะครับ พี สี่สิบ ใช้เป็น ซี พี ยู อะไรพี่
คิรินคิริน
คิรินใช่ไหม
อ่าเก้าเก้าศูนย์อ่า
รุ่นเก้าเก้าศูนย์นะครับเป็น ซี พี ยู ที่แรงมากสำหรับมือถือนะครับ
แรงมากๆเลย
หลายคนแบบสงสัยว่าเอ๊ะ ซี พี ยู แรงแล้วมันจะร้อนเกี่ยวกันไหมเกี่ยวนะครับคือมือถือเนี่ยหลักการก็คือมันต้องใช้การประมวลผลอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับเล่นเกมอะไรก็ช่างมันร้อนอยู่ดีนะครับก็คือมือถือก็คือมือถือคุณผู้ชมเข้าใจไหมนะเพราะฉะนั้นจะเร็วจะแรงจะร้อนก็คือมันสัมผัสกันทุกอย่างนะครับก็คือของแรงเนี่ยมันมาพร้อมกับความร้อนอยู่แล้วเข้าใจยัง
ใช่ ใช่
อ่าแต่ว่า ซี พี ยู ที่ดีมันจะอดทนและอึดทนทานนั่นเองเนาะเป็นไงพี่หล่อหันมาหล่อหน่อยเลย
รอ
หล่ออันนี้นี่ ซี พี ยู ของคอมเอ้ยของมือถือนี่มาไกลมากนะครับโดยเฉพาะไอ้ตัวนี้นี่น่าจะเป็นตัวที่แรงอันดับต้นๆของโลกเลยมั้งตอนเนี้ย
อืม ใช่ใช่
ในหมวดของมือถือนะฮะ
โอ
อ่ะ
นี่มีบริการแกะให้ด้วยเหรอ
้ โอ
น้ำจิ้มน้ำจิ้มอยู่นี่
้
มีบริการแกะให้ถึงที่เหรอ
มีมี
อ
อือหื
อ่ะเอาเลยกินเลย
ืม
อ
อืม
ต้องทำหน้าอร่อยด้วยนะ ไม่อร่อยบูมชกนะ เป็นไง
อ
อื
มื
ม <laughs> เผ็ด ขนลุกนี่คืออะไรเผ็ด
เพชร
เผ็ดดิ
เผ็ด เผ็ด นะครับโอ้โหยังมีปริมาณหลายตัวเลยนะครับยังมีอีกหลายกิโลเลยนะวันนี้ที่จะต้องเอามาย่าง ทำไงดีพี่จะกินหมดปะเนี่ย
อย่าให้เหลือดิ
อย่าให้เหลือเหรอ
มันแค่กุ้งเอง
เออ อ่า
นี่ผลงานอย่างนั้นน่ะ
นี่คือผลงานเลย
<laughs> แต่นี่กูกิน <laughs> อ่าเนื้อเด้งเลยนะ
อ๋อ
<laughs> กุ้งใส่สารบอแหลกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อาจจะอร่อยไม่เสร็จ งำ ว้าวปกติกูแกะไม่เป็นนะกูทำอะไรไม่เป็นเลยในชีวิต
สวยมากเลยอะเจมส์ดู
ไหน
ดู
โอ
อื้ ม
นี่คือกุ้งของพระเจ้า
นี
อื่มน่าอร่อยเลย
เจ็ดเค
อร่อยจริงครับพี่
<laughs> อร่อย
อืม อร่อยจริงอ่ะอืม
อร่อย
ไม่บอกกูไม่เชื่อเลย
อะไรถึงกระโดดนี่
ได้ได้ได้
เอาไม่ต้องนี่ต้องกิน ไม่เหลือซาก อันนี้เหลือซากโอเค จริงคือเหลือซากกุ้งนะครับอันนี้กินหมดละสี่กิโลนะครับอยู่ในท้องของ บรรดาเพื่อนๆเชฟ แล้วก็นักชิมเฮ้ยอะไรพี่มึงอายกล้องเหรอ
มาชิมไม่เฉยไง
อ๋อมาชิมเฉย
เอออย่าหาคนรับผิดดิไม่ได้กินเยอะขนาดนั้น
โอ้ อร่อยนะครับกุ้งเกษตรกรช่วงนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับใครอยากช่วยเกษตรกรก็ลองไปค้น Google ดูนะครับว่าขายกุ้งสดจากฟาร์มอะไรอย่างนี้นะครับสามารถสั่งออนไลน์กันได้นะครับโอเคครับวันนี้ก็ไม่เหลือซากละวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางหัวเว่ย พี สี่สิบ มาเนาะ
อ่า
อ่าที่เขาบอกว่ากล้องเนี่ยดีที่สุดในโลกเลยนะดีที่สุดในโลกในหมวดมือถือมือถือเพราะว่ามันใช้กล้องไลกากล้องอ่าไลกานี่เป็นแบรนด์กล้องอันดับต้นๆของโลกเลยมั้งที่แบบมันแพงมากๆกล้องมันดีจริงๆนะครับอันนี้ไม่ได้อวยนะครับแต่ว่าก็เขาพูดตรงๆเลย
อืม อ๋อ ว้าว
<laughs> พูดกันตรงๆเลยว่าเออกล้องมันดีโอเคครับก็สำหรับคนที่จะซื้อหัวเว่ยนะครับใครที่แบบกังวลเรื่องการโหลดแอปใช่ไหมการโหลดแอปพลิเคชันนะครับเราก็สามารถโหลดได้ผ่านทางหัวเว่ย แอปพลิเคชันตรงนี้นะครับก็สามารถโหลดได้ปกติเลยอันนี้เป็น TikTok ขึ้นมานะแบบเมื่อกี้ปึ๊บปึ๊บนี่เห็นไหมสำหรับวันนี้ครับขอบคุณอีกคนหนึ่งคือบูมนะครับเชฟบูม
อืม
โอ้วันนี้หน้าตาวันนี้เป็นเหมาะสมกับการเป็นเชฟขึ้นทุกวันทุกวันนะรู้ป่ะ
เลียตีนทำไมล่ะ
<laughs> อะไรอ๋อ โอ้หมอ
ตกใจหมด
<laughs> โอเคครับวันนี้ขอบคุณทางหัวเว่ยอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้าขอบคุณครับ